ผม ครับก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำขอบคุณไปทางเจ้าภาพนะครับ ให้การต้อนรับหมอลำเป็นอย่างดีนะครับ อาหารการกินแซ่บเมื่อตัวอย่างเด้อแม่ครัวก็เลย วันนี้เป็นหน้าที่ของหมอลำ <laughs> ข้าวว่าตินักดนตรีว่าข้าวข้าวพะนะข้าวเดียวเหมิดพะนะ เรียนน้ำพอกอน้ำคู่เนาะคุณแม่เนาะ ยกอ้อย่อคู่ไหวอ้อย่อคู่สะกอนคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ยกใส่หัวใส่เก่าใส่กระหม่อมไว้สะกอน โอละนอ แล้วว่าพุทธรัตนาไตยัง ธรรมรัตนาไตยัง สังฆรัตนาไตยัง จังว่าคุณเอ้ยคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ คุณศีลคุณทาน และจงมาปกมาบัง จงมากัง มาเลี่ยมหมอลำไว้ โอ้ ละนอ พระคุณ เอาละครับ จังหวะสาธุเด้อพอจะมาถึงนี่เวทีลำแข่งลำแข่งกินข้าวแรงแตงอ่อย่อขึ้นใส่หัว เสร็จแล้วพวกกระจกแว่นแยงเอาน้ำมันลงลบลบผู้ปลาลบเก่าเอาวิเศษสร้างขึ้นสมควรละกะยางแข่งสันโนอาจมาท่านี่ยิ้มนำส่วงจุดซ้ำกำพ่อแว่นกันนี่เสือแขนยาวลงตุบสอดทรงกงแนว กงแนวเบิดสู่แนวลงป่าลงมาบ่ได้อยู่หมู่สัตว์ท่าแห้งเกี่ยวใจหอนจังไฟขึ้นเวทีนี่ละก็ได้โอใส่กับแคนสุดละแสดงไล่ใดไล่หาเสียงหลอง เสียงกลองมันก็เสียงกองกาถึงเวลาแล้วก็โอโอเดินพอโอเดินแม่โอละเนาะจังสิบ่มีสั่งท่าใดพวกคนฟังนี่ละก็ได้มิตรจัดคอยดูอีกจังหนึ่งสาธุเด้อคุณครูผู้สั่งสอนตอนตุนผู้ดลบันดาลให้ประชาไว้ไหลเรียนความความเพียรคุณท่านพระสงฆ์องค์เเทพเจ้าพญาใหญ่สุรินทาเทวดาทั้งมวลทั้งมวลส่วนบนคนงองสาธุเด้อจะให้ผมตกสอตกสอให้มาซอสี่ซองสี่พรองเด้อพอจะให้เกินกาดของลำลงให้เลียนไหลคุณนักไข่โลกลุ่มบาดาลคุณพระศรีอานองค์ผู้สีมาทางหน้า ทั้งหน้าก็ให้ปัญญาขาไหลมาคือน้ำแกงสาธุเด้อขอให้สมมาดแมง อาดแมงหมายไว้ทุกประการผมสอนท้องขอน้อมไหวใส่เหนือเสียนบ่อนใดเรียนบ่ท่านถึงกับบ่ได้เรียนลงให้สมทางกลางเตียนกลางเตียนจะให้มีน้ำเสียนให้เทียนถูดีเด้อคุณพ่อหนอคุณแม่สละอีอือเลโทมูนั่นจะมีปังให้หลังมาคุณละพระบิดานั้น ดานั้นคุณพ่อของผมมารดานั้นคุณแม่ของผมสาธุเด้อขอให้มาสู้สัก สู้สักซอยเดือดันดาสิเหยาหรือกวงพนาผาโมกลืนลึกแลตื่นในตาแก้วซองเห็นสาธุเด้ออย่าได้พระพีกเว้น พีกเว้นบทบาทพระคาถาอักขาละบาลีให้แลนดีมีแต้ม มีแต้มให้มาแถมทบถ่วมความจำลำอ้อยลำอ้อยเมฆลานัดน้อยสูงเข้าทานแขนในแหวนแควนแหวนแควนภูมิมาโลกาเทวดาอินพรหมผู้เปิดมีตาที่ไปทองและหลีเยี่ยมให้มาเทียมให้มาเท่า มาเท่าเศร้าเซิงถึงทัวถึงทัวคุณพระคุณจัวเทวดาป่าไม้ไก่ไก่ซองหลีซองหลีไก่ไก่ให้ซองหลี เอา ธรรมดาเนาะคุณแม่เนาะหมอลำก่อนขึ้นหานไม่ต้องไหวอ้อย่อคู่ ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์สากลเป็นลำดับแรกถ้าผู้ใดบ่ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ถือว่าผู้นั้นลบชาติประมาทครูเพราะฉะนั้นผู้ขาสดทองน้อยลือชา เรียนน้ำพอกอน้ำคู่เนาะคุณแม่เนาะเพิ่นยังว่าเห็นห้อยพอให้กลมดู เห็นห้อยคู่ให้กลมกราบ เห็นแต่ห้อยอาบน้ำให้ไฟ ขึ้นดอกใส่หู เขาว่าศิษย์ไม่มีครูเหมือนกับงูไม่มีพิษคนไหนไม่มีพิษเขาเรียกว่าศิษย์ไม่มีครู เพิ่นว่าครูครูจ้าเสียงจ้าเว้ากะมวน สอนลูกศิษย์ฉลาดรู้ คุณครู ได้ว่าสั่ง สอน โลกว่าเกิดเดือดร้อนบ่ตกต่ำเศรษฐกิจเพราะอาศัยหัวคิดพ่อแม่ครูเพิ่นสอนสี ครูนี้เปรียบคือไฟดวงแจ้งเก่งทางบาดยาม ยาง บาดเฮายับน้อย่างยางไกล ไกลให้ไตถามพาลูกศิษย์ข้ามแม่น้ำล่างสวยโนทรงสี ฝึกให้ทำความดีมันเพียรขยันสั่งคุณครูคือเรือจ้างพานักเรียนอามโม มฟัก ลูกศิษย์สุขสมหวังครูกาพ้อยแต่สิปลื้ม บ่ลืมได้ ตลอดกาล ครูนี้แปลว่าหนักแปลว่าแน่นบอกคลอนแคลนคอยเอียง คุณธรรมบ่ลำเอียงสอนลูกศิษย์ให้คิดได้ใจครู กวง ดังทะเล ลูกศิษย์ดีลูกศิษย์เกครูก็คอยพ้อยดีใจ ศิษย์บ่ไปตามครองกะลำมองสอนสี สอนลูกศิษย์มาหลายปีจนเกษียณจนว่าเฒ่าคุณครูเฮาบ่เคยจม เป็นต้นแบบของสังคมบ่หาแต่ขาจ้างสตางค์ แบกใส่ กระเป๋า การเป็นครูต้องตื่นดึกลุกเช้าไปมองเก่าคือโรงเรียน ฝึกการเขียนกระดานดำพร่ำสอนความรู้ นักเรียนดูกระดานหน่อยกะพ้อยนำเอาใจใส่ ฮอดสิ้นปี เปลี่ยนการศึกษาไหม พวกเธอได้เลื่อนชั้น แต่ครู นั้น อยู่ดังเดิม บูชาครู บ่ลืมได้ ศิษย์บ่ลืมคุณครูบาอาจารย์ศิษย์ผู้นั้นก็สิเจริญก้าวหน้า ลูกเต้าบ่ลืมคุณพ่อคุณแม่ลูกผู้นั้นก็สิเจริญรุ่งเรืองสุขสุขคนเนาะคุณแม่ยกแรกแยกหมานไว้อ้อยกคู่มาล่องพิณล่องเบสล่องกีตาร์ใส่กันก็ได้อาจารย์เฮาบาดนี้สีเงาๆเบิ่งจักบาดนะ เอาเราสมัครหางเครื่องด้านหน้าเวทีเด้อ เพิ่นว่าสุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนพี่น้อง สุขอยู่ในเมืองคน กินเราก็ฟ้อนสนุกสนานเอาบุญน้ำกันมื้อนี้
เว้าผิดเว้าไหม เพิ่นว่าสุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝน สุขอยู่เมืองคนมีแต่ใส่กรอกกับแหนม
อันนี้อยู่เมืองคนเนาะมีแต่ใส่กอกกับหมำ เอาไฟยิ่งไฟไส้ทางใดติสนะเนาะมือนี้เนาะ เอาเด้อละผู้นี้ละแม่เอาเด้อละผู้นี้ละแม่ฟังลำแล้วลำแล้วลำแล้วหาก่อนมาโอบางคนลูก โยยละโหยอมใส่กันมือนี้นั้นให้มามวนน้ำก่อนผมสอนทองลือชาลือชาผู้ที่มาลำรองเป็นทำนองลำก่อน ลำก่อนอีสานเฮาท้องถิ่นศิลปินพื้นบ้านพื้นบ้านอีสานหมู่เฮาได้มาพอกันหมู่เจ้าหมู่เจ้านี่จะแม่นบุญหลายขอขอบคุณหญิงชายหญิงชายผู้ที่มาวันนี้วันนี้สนุกกันเต็มที่ เต็มที่คนดีของประเทศอยู่ในเขตกันพอกันโอ้ยสีก็บ่คือกันวะ
ยายเนียด ยายเนียดจำหลานผิดคนว่าไง
สัมพันธ์รวม ร่วมกัน ขอเสียงเจ้าภาพหน่อยเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันมื้อนี้บ่มีแต่แม่นพี่น้องหมอลำไผลิ้นนี่ พี่น้องหมอแค้นก็มีบ้านพี่นางข่อยได้อยู่นี่
เต้ ขอบคุณขอบคุณแฟนแฟนมวลมิตรทั่วแดนที่เป็นแฟนเสริมส่ง สนับสนุนให้กระผมยืนยง สนับสนุนให้กระผมยืนยงชื่อเสียงมั่นคงเพราะแฟนแฟนเมตตา เฮ้ยเฮ้ย ศรัทธาเราผู้มีใจกว้างศรัทธาเราผู้มีใจกว้างและคนทั้งปวงไหลล้นจนอันรวมพลังสร้างบุญมือนี้พลังสร้างบุญมือนี้สร้างดีแท้แม่นอีหลีขอบคุณเด้อน้องพี่ที่บ่ตีบ่ต่อย มวนน้ำบ่ซอย กะปานนั้น กะปาน นั้น เฮ้เฮ้ ขอบคุณขอบคุณแฟนแฟนมวลมิตรทั่วแดนที่เป็นแฟนเสริมส่ง สนับสนุนให้กระผมยืนยง สนับสนุนให้กระผมยืนยงชื่อเสียงมั่นคงเพราะแฟ นเมตตา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ศรัทธาเราบ่มีใจกลัวศรัทธาเราบ่มีใจกลัวอย่าคนทั้งกวงไหลล้นผลอังรวมพลังสร้างบุญมือนี้พลังสร้างบุญมือนี้สร้างดีแท้แม่นอีหลีขอบคุณเด้อน้องพี่ที่บ่ตีบ่ตอน มวลน้ำมอสอ กะปาน กะปานนั้น เฮ้เฮ้เฮ้ เอาเสียงอยู่ไหนเสียง ขอเสียงคนบ่ยานผัวเนี่ย สิบนิ้วผมขอ เอายาวลงอาจารย์เปียกกันขึ้นกันลงยกแรกแยกมาเอาไว้สมีสกอน ฟังหมอลำผู้ยิ่งต่อ เดี๋ยวสภาพไข่หาวตะเวียนไหล โอ้ยเบียร์คือหอมเถอะเนาะเบียร์เนี่ย
ไอ้ ปกติข่อยบ่กินเบียร์เด้ มื้อนี้มีคนจ้างข่อยเลยกิน หาแล้วเที่ยข่อยคืมเด้อคืมใจคนจ้างบ่กินได้ซะไดถ้าซื้อกินเองข่อยก็ซื้อเนาะ นี่ล่ะ อย่าบอกนะว่าแก้วเดียว20 บาทเบิดขึ้น เอามาเรื่อยๆมาบ่อยๆเด้อ
เอาฮักพี่เด้อแม่ เด้อแม่มองเห็น รถลายรถลายรถลอยละลงยกวิหาข้าไหลไหลกันลีลายลีลายละบ่ลายเรือหล่น เรือหล่นลมผิวดิวแลนดิวแลนลงทางแล้วทางแล้วเลยดิวลองไหลลมพัดไม่เมฆแลนเลยหลบลมพัดไม่เมฆแลนเลยหลบบ่แลแลแล้วลำลงเลลายเลียนเลียนลองลบลงเลียงลำเลียนเลียนลองลบลงเลียงลำเอาเนาะบัดนี้ลงไปเล่นก่อนสีนานวล แขนควงไว้ก่อนเท่านั้นนะ เสียงปรบมืออยู่ใส่เสียงปรบมือยกแรกแหกหมาน คันบ่บอกกับบ่ตบเนาะบอกหยังก็จังสิเฮ็ดซะเลย พี่น้องมันเฮาบอกง่ายสุผู้สุคนเนาะ เอามอบหน้าที่ให้น้องสาวต่อ